เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ พื้นที่1ไร่เอกสารเป็นโฉนดนะครับ ถูกต้องปลอดภัยหายห่วง พื้นที่กำลังพอเหมาะเลยทำบ้านสวนอยู่อาศัยครับ เงียบสงบร่มรื่นเป็นส่วนตัวครับท่านใดมองหา บ้านสวนอยู่ก็ไปดูกันก่อนได้นะครับ แปลงนี้ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามถูกใจให้ด้วยนะครับ แปลงนี้เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ อยู่ใกล้กับสำนักงานเขตเทศบาลเขาบายศรี ใกล้เซเว่นราวๆ2 กิโลได้ พิกัดอยู่ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดระยอง สนใจก็มาดูฐานที่จริงก่อนได้นะครับ ในสวนเป็นต้นทุเรียนครับ ทุเรียนหมอนทอง 20 กว่าต้น ให้ผลผลิตได้แล้ว 12 ต้น ที่เหลือก็มีต้นเล็ก 1-3 ปีอีกหลายต้นครับ แล้วก็มีบ้านพัก 1 หลัง ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว พร้อมกับโรงจอดรถ และก็มีบ่อบาดาลอีก 1 ลูกนะครับ ไม่ต้องกลัวขาดแคลนน้ำครับ บ่อบาดาลมีน้ำใช้ตลอด ด้านหน้าติดลำรางครับ ลำรางคือลำห้วยสาธารณะเล็กๆนะครับ ลำทางสาธารณะ บรรยากาศดีมองเห็นวิวภูเขาด้วย ใกล้เซเว่นใกล้ตลาดครับ ไม่เปลี่ยวไม่กันดารห่างเซเว่นแค่ 2 กิโลเท่านั้นเอง เจ้าของขายยกแปลง 1,700,000 บาทครับ ทั้งบ้านทั้งสวนทุเรียนให้ผลผลิตได้แล้วด้วย สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ